พี่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าเกมนี้มันเป็นยังไง เดี๋ยวเราลองไปกันเลยครับ เขาบอกว่าเป็นพนักงานเก่านะครับ เพิ่งกลับมาทำงานเมื่อหลายปีก่อนในขณะที่ทุกคนหายตัวไป โอเค chapter หนึ่งครับผม เฮ้ย Poppy Playtime นั้นเหมือนจริง เธอสามารถที่จะพูดได้ด้วย เฮ้ย สวัสดีฉันป๊อปปี้ ฉันรักเธอนะ แกสามารถเปลี่ยนรองเท้าฉันได้นะ ขอบคุณมากนะ อีทาสหน้าโง่ รออะไรล่ะ ไปซื้อสิ ทุกคนคิดว่า staff เนี่ยหายตัวไปเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว พวกเขายังอยู่ที่นี่ เราต้องหาเขาให้เจอ เราต้องหาดอกไม้ของพวกเขา และกูเนี่ยนะต้องเป็นคนคนโอ้โห fuck เฮ้ย ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม พวกแกหายไปไหน นี่คือวิดีโอ เราสามารถดูได้ไหมวิดีโอนี้ ไม่ได้ อ๋อ นี่ไง นี่ไง ฉันคือคนที่คุมอยู่ที่นี่นะ บริษัทนี้เป็นบริษัททั้งผลิตแล้วก็ทั้งขายตุ๊กตา เสียง alarm จะทำให้เรารู้ตัวว่าเราควรที่จะหนีหรือเราควรที่จะทำอะไรครับ มีใครอยู่ในเฮ้ยห้อง security room มีตุ๊กตา อย่าลืมตามมานะมึง โอ้ what the hell ฮ่อเป็น puzzle เหรอเนี่ย มาก็เอากับกูเลยแหละอ้าวแล้วกูต้องเอารหัสมาจากไหนแป๊บนึงนะหรือไปดูที่รถไฟมึงบอกดูดูดูที่รถไฟ อ๋อ โอเคโอเคโอเคแดงเหลืองชมพูเขียว <laughs> ห้อง security room อ๋อ นี่นี่ เก็บ ใส่ เครื่องหยิบจับสามารถหยิบจับของระยะไกลได้ แล้วก็ดึงมันมา โอเค ฮะ เฮ้ย มันก็แค่โรงงานตุ๊กตาโง่ๆแหละนะ อะไรวะเนี่ย power น่าจะไปอันนี้ก่อนไป เหมือนกุญแจร่วงเออ
Hello there.
อ๋อ จับ เฮ้ยเชิดดิมึงค่อยๆก็ได้ ปุ่ม อ่าไปไปไป ไปยืดตรงนี้ต่อ เฮ้ย ฟักเรียบร้อยแล้วนะ มึงไปไหนอะ โอ้ กูมาเจออะไรเนี่ยปัญหาคือนี่อะไรครับ ได้มาแล้วชิ้นหนึ่งกูต้องลงไปจริงหรือเปล่าวะแกอยู่ที่ไหนฉันไม่รู้แต่ฉันมีแขนสีน้ำเงินฉันจะเรียกว่าบลูบลูถ้าแกอยู่ฉันจะรู้สึกก็ดีและฉันจะไม่กลัวว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเข้าใจไหมบลูเพราะฉะนั้นแล้วแกต้องอยู่กับฉันตลอดไปได้ ดีเจอแล้ว ไอ้บลูทำไมแกถึงตาบอดขนาดนี้ ฉันเจอเพื่อนนายแล้วบู โอเคบูไปจับได้ครับเลนไปจับนะฮะ บูฉันต้องเฮ้ยอีมาทำอะไรวะเนี่ย เรากำลังไปไหนเนี่ย ผมเก่งไหมฮะเก่งมากเลด มึงเลย จับให้ตรงแฮะขอโทษ ผมเก่งไหมฮะเก่งมากปู เฮ้ย มันประกอบเหรอแล้วก็เอาตุ๊กตามาวางไว้ตรงนี้โอเค
ว้าว
แล้วก็เอาตุ๊กตามาวาง โอ้โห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 โอ้โหโหโห let's go
Hello, motherfucker.
Oh, hell no!
มึงอะไรเนี่ยมึงอะไรมึงคือตัวอะไร กูไปแล้ว โอ้ โอ้ shit oh my god ได้วิ่งแล้ววิ่งแล้วโอ้ shit วายวายวายกูตายกูตายกูตายแน่กูตายแน่กูตายแน่มันตามมามันตามมาอยู่ข้างหลังเลยวิ่งแล้วอย่าตามไอ้อย่าตามโอ้โหอะไรวะเนี่ยใช่ก็ได้ วิ่งโอ้โหมึงตามกูมาทำพรื้เว้ยเฮ้ยโอ้ โห โอ้ โห ทำไงวะ โอ้ shit กูว่ากูเปิดเนี่ยแหละมี ต้องเจออะไรแน่
You opened my case.
เฮ้ย อ้าวอ้าวจบแล้วเหรอ <laughs> เขินเงินแน่ ไม่ได้แดกเงินกูหรอก